เห็นอย่างนี้นี่กูว่าเกมนี้มันก็กินเอาเรื่องอยู่เนี่ย
การ์ดจอไม่กินน่ะกูว่ากินน่าจะเป็นเรื่องทรัพยากร ซี พี ยู มากกว่า มีคนยิงข้างบนว่ะ
ข้างบนซ้ายบนซ้ายบน
แต่กูหาทางขึ้นไม่เจอไอ้สัส
แต่จิ้ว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 อยู่ข้างบนนั่น อ้าวไม่ใช่ข้างบนหรอไอ้เหี้ย
เฮ้ยข้างล่างข้างล่างไม่ใช่ไม่ใช่ข้างบนข้างล่าง เกาะแตกหมดเลยสัส
นั่นแหละ ไอ้ตัวขวาเจ็บแล้วล่ะครึ่งหลอดละเอาตัวขวานี่แหละ
กูว่าลม เออกูว่ากูว่าลม เอามีดฟันเอามีดฟัน เนมันไปรีคิวมาไอ้สัส มันไปรีคิวมาไอ้เหี้ย มันมัน
เออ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 
มันไป
เออ
ตายตายตาย
นั่นแหละ
เอามีดฟันนั้นเอามีดฟันเอามีดฟัน
เออ
เอามีดฟัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอะไรอะไร
มีแจวอีกแล้วสัตว์แจวแจวมันแจว ไอ้เหี้ยเนมที่มันตัวเดิมไอ้สัตว์ที่มันตายเมื่อกี้ไง
ทำไมกูยิงก็ไม่โดนวะ สงสัยแม่งลากเป้าไว้ทันมัน เอ้ยโดนละ
เอามีดฟันเอามีดฟัน
เอาเข้าใกล้เลยเจ๊เอาเข้าใกล้เลยเจ๊ แล้วมันจะตายเลย
เอามีดฟัน เนมเนมใกล้ตายเลย
เอ้ย
เออสวย เอาตัวนั้นเอาตัวนั้นเอาตัวนั้นก่อนเอาตัวนั้นก่อน
มึงยังไงเล่าไอ้เหี้ยยังไง ยังไงไอ้สัตว์ เฮ้ยมันจะซ้ำมึงไอ้เหี้ยอ้าแตกไอ้เหี้ย
เขาเรียกว่าการใช้มีดที่ถูกต้องเลยสัตว์เขาไม่ได้ใช้กับบอลสัตว์มีดอะเขาไม่ใช้กับคนเลยสัตว์
เพียงแค่ต้นเกมเท่านั้น
ว่าเมื่อกี้ไม่ได้สะใจเพราะยิงว่ะว่าสะใจเพราะฟันนั่นแหละสัตว์
เออ กูสับมันเป็นต้นกล้วยไอ้เหี้ย
ปืนปืนสู้ไม่ไหวสัตว์เอามีดไล่ที่แม่งเลยเหี้ย เฮ้ยคนในเหี้ย ฟันแม่งเลยฟันแม่งฟันแม่งเลย
เฮ้ยลูกฟันมันเหี้ยลูกฟันมัน เอา
เอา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 สัตว์มาสิครับมา
เอา มันต้องเป็นท่าเท่านั้นเฮ้ยคนไหวเก้านั่นแหละที่กูยิงอ่ะตรงนู้น เอาเอาอีกไหม
ไกลไปว่าไว้สัตว์
เฮ้ยมันหายไปไหนวะอ๋อนี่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 มันหายตัวอยู่นี่ มันล่องหนอยู่ล่องหนอยู่นั่นหมดละ ลูมัน
ใครวางป้อมปืน
ลูมัน เยอะ เยอะ
ไอ้เหี้ยป้อมปืนไอ้สัตว์ป้อมปืน
โอ้ ว้า
เราฆ่าคนโดยการใช้มีดกันเหรอนี่ไอ้สัตว์
โหมีดกี่ตัวแล้ววะ คนคนนะก้าวเอาอีกป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูโหลดแมปอยู่ไอ้สัตว์
อยู่ใกล้ๆเราเลยมึงเห็นไหมเนี่ยตรงนู้นอ่ะ
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
นั่นน่ะเพื่อนมันมาแล้วเอ้ยสองคนว่ะสองคนเต็ม
แต่
มาขนาดนี้เลยสัตว์
บวกอยู่รอเหี้ยเลย
เออมาขนาดนี้เลยเหี้ย
ยิงเข้าหลังขนาดนี้แล้วไม่บวกอยู่แปลกไอ้เหี้ย
มาขนาดนี้ก่อแตกได้เก้า เอาให้ลงดิ เอาให้ลงดิ เอาให้ลง
แตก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 
เอ้ยแตกตัวนึงแล้ว
แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
อีกตัวลงกูอีกตัวลงกู
ไม่รู้ว่ากูซ้ำก่อนไอ้เหี้ย กูอยู่กูซ้ำอยู่
มันวิ่งไปหามึงเก้า
มันออกเลยเดี๋ยวไอ้สัตว์มันออกมันออกเกมเลยเหี้ย
ไอ
มันออก้
รอดไม่ได้
มันออกเกมไอ้สัตว์ ไม่รอดไม่รอดไม่รอดโดนเดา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 
เอ้
มันออกเกมดิ
ย
ไปดิ
มันเห็นเราเยอะมันหนีเลยไอ้เหี้ย
ชาร์จชาร์จ ชาร์จชาร์จชาร์จเอามีดฟันเอา
เอ้ย นั่นแหละตรงนู้นอีกตัวหนึ่ง
ออกเกมดิ
ลุกมันลุกมันไอ้เหี้ยลุกมัน
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะตายเดี๋ยวมันจะตาย มันจะตายมันจะตาย มันตั้งป้อมหนีสัตว์วิ่งไล่สัตว์เยอะ มันจะไปไหน
ไหนวะ หายไปไหนแล้ววะ
ไปไหน เชี่ย
นู่นนู่นขวาขวาขวา
ไปกด
เฮ้ยนั่นไงก่อแตกไอ้ตัวนั่นแหละไอ้ตัวนั่นแหละ ไอ้เหี้ยมันวิ่งไปวิ่งมาชิวมันรีแล้วรีชิวไปแล้ว
ว่าบางทีเราเฮ้ยเฮ้ยอยู่หน้ากูจะ
อืมอืม อืมไปไหน
ก่อแตกไอ้สัตว์ก่อแตก
ไอ้เชี่ยเฮ้ยมันมุมลับสายตาไม่เห็นมันไอ้เหี้ยทำไมมันวิ่งไวกว่าเราได้ไงวะ speed คนมันต้องเท่ากันหรือเปล่า
วิ่งวนเลยสัตว์
ไอ้เชี่ยทำไมวิ่งไวจังวะ
เนมกูว่าปล่อยเลย กูว่าปล่อยไอ้เหี้ยฟาร์มเลยไอ้สัตว์ไม่มีของจะใช้แล้ว
เฮ้ยคนมาเก้า
แล้วอ่ะ
ดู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 ไหนเห็นไหมจอดรถอยู่ไกลๆมันจะเอาเราน่ะ
ฟาร์มกูฟาร์มก่อน ขอฟาร์มก่อนไอ้เหี้ยเนมขอฟาร์มก่อนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงบอกเยอะเกินไปเลยสัตว์ ไม่มีเงินจะใช้อะไรเหี้ย เฮ้ยเนมไอ้สัตว์อ้าว
ทำไมใจไม่สู้กันเลยเว้ย หนีไปอย่างเดียว ไปเฮ้ยไอ้เหี้ยสิบวิแล้ว
คือยามันคือยามันเข้าง่ายไปกูว่าเขาควรปรับว่ะ
อืม
นี่ไงไอ้เหี้ยเฮ้ยเนมเราฆ่าไม่หกฆ่าไอ้สัตว์เนม ที่เราเอามีดไปไล่ฟันมาไหนสัตว์ไม่หกฆ่าไอ้เหี้ย
เป็นไงอยากดูหกสิบห้า
ไม่หกฆ่าเจอ เจอมีดไล่ฟันเลยสัตว์เหี้ยเลยวะเนี่ย